ขอต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียน Google Classroom นะคะ วันนี้มีหัวข้อที่จะมานำเสนอก็คือการตรวจงานและการให้คะแนนนะคะ ในการตรวจงานและการให้คะแนนมีวิธีการทำอย่างไรไปติดตามชมกันค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราได้มอบหมายงานห้องเรียน Google Classroom แล้วนะคะ เราก็จะต้องมาทำการตรวจและให้คะแนนของนักเรียนกันนะคะ สิ่งที่เราจะตรวจงานและให้คะแนนได้นะคะ ก็คืองานที่อยู่ในรูปของงานแล้วก็แบบทดสอบนะคะ คราวนี้ก็จะมาดูการตรวจงานนะคะ ในเรื่องของภาระงานที่ให้นักเรียนไปนะคะ มาดูตรงนี้นะคะ เราก็จะเห็นว่าเราได้มอบหมายงานให้นักเรียนนะคะ ตรงนี้คือจำนวนนักเรียนที่มีอยู่นะคะ และอันนี้คือจำนวนคนที่ส่งงานแล้วนะคะ นี่นะคะเราก็ได้เข้ามาใน Google Classroom ในสถานะของผู้เรียนนะคะ ผู้เรียนก็จะเข้ามาที่ในหน้างานของชั้นเรียนนะคะ ก็จะเห็นภาระงานนะคะ เห็นแบบทดสอบนะคะ เห็นเนื้อหาที่คุณครูได้ประกาศแจ้งเอาไว้นะคะ นักเรียนก็จะทำการศึกษาตามหัวข้อที่ที่ได้จัดทำขึ้นนะคะ พอมาในหน้าเรื่องของแบบทดสอบก่อนเรียนนะคะ นักเรียนก็จะทำการเข้าไปทำแบบทดสอบนะคะ โดยการคลิกใน Google Form ได้เลย พอมาแบบทดสอบนะคะ นักเรียนก็จะทำแบบทดสอบแล้วก็กดส่ง นักเรียนสามารถดูคะแนนของตัวเองได้นะคะ ว่ามีกี่คะแนน แล้วก็สามารถที่จะเปิดไปดูงานของตัวเองนี่นะคะ ก็จะเห็นเมื่อกลับมาสู่ในสถานะของ Google Classroom ของครูนะคะ เมื่อนักเรียนทำงานส่งมาแล้วนะคะ ก็จะมาในแท็บของงานของนักเรียนนะคะ จะเห็นว่ามีนักเรียนส่งงานมาแล้วหนึ่งคน แล้วก็ยังไม่ได้ทำนะคะ แล้วครูมอบหมายไว้แล้วหนึ่งคน แล้วก็ให้คะแนนไปแล้วหนึ่งคน เราก็จะทำการให้คะแนนนักเรียนคนที่ส่งงานมาแล้วตรงนี้นะคะ แล้วเราก็กดส่งคืนคะแนนให้กับนักเรียนนะคะ เพื่อให้นักเรียนได้ทราบคะแนนของตัวเองนะคะ จะมีความคิดเห็นเพิ่มเติมหรือไม่นะคะ แล้วก็กดส่งส่งคะแนนคืนกลับไป ก็จะบันทึกคะแนนให้มาตรงนี้นะคะ เมื่อคุณครูส่งคะแนนกลับคืนมาให้กับนักเรียนนะคะ นักเรียนก็สามารถที่จะเห็นคะแนนของตัวเองนะคะ เข้าไปดูผลคะแนนของตัวเองได้นะคะว่าได้ทั้งหมดกี่คะแนน นี่นะคะก็จะเห็นคะแนนว่าเราได้ทั้งหมดกี่คะแนนตรงนี้นะคะ งานหรือแบบฝึกหัดที่ทำไปแล้วนะคะ จากสีเขียวนะคะ ก็จะกลายเป็นสีเทานะคะ เพื่อให้รู้ว่าเราได้ทำกิจกรรมตามภารกิจที่คุณครูมอบหมายให้เสร็จแล้วนะคะ คราวนี้ถ้าเกิดเราจะมาทำงานที่เป็นลักษณะของภาระงานนะคะ จะมีวิธีการทำยังไงไปดูกันนะคะ นักเรียนก็จะคลิกเข้ามาดูงานนะคะว่า คุณครูสั่งงานอย่างไรนะคะ มีคะแนนเท่าไหร่กำหนดส่งเมื่อไหร่ และนักเรียนนะคะก็สามารถที่จะเห็นเรทของการให้คะแนนนะคะ ว่านักเรียนจะต้องทำคะแนนได้คะแนนเท่าไหร่ก็จะดูจากตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะทำงานให้ได้ตรงตามเป้าหมายที่คุณครูตั้งไว้นะคะ คราวนี้พอนักเรียนจะส่งงานนะคะ ก็จะมาส่งที่บริเวณนี้เพิ่มหรือสร้างงาน นักเรียนก็ทำการนำไฟล์ใส่เข้าไปใน Google Drive นะคะ แล้วก็ส่งงานครูนะคะ โดยใช้ Google Drive ของเขานะคะ แล้วก็แทรกเข้าไป อาจจะส่งงานบางชิ้นเพิ่มเติมนะคะ ก็ไปที่เพิ่มหรือสร้างเลยนะคะ แล้วก็ไปที่ไฟล์นะคะ ก็ไปนำไฟล์ที่มีอยู่ในเครื่องของเขานะคะนำมาส่งให้ พอครบแล้วนะคะ นักเรียนก็จะกดปุ่มส่งตรงนี้นะคะ เขาก็จะถามยืนยันระบบนะคะ จะถามยืนยันว่าคุณต้องการส่งงานทั้งหมดสองไฟล์ สามารถเปิดดูได้นะคะเมื่อนักเรียนทำงานครบภารกิจต่างๆแล้วนะคะ แถบสีตรงนี้นะคะ ที่เดิมเป็นสีเขียวก็จะกลายเป็นสีเทาให้รู้ว่านักเรียนได้ทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้วตามที่คุณครูมอบหมาย คราวนี้เราไปดูใน Google Classroom ในสถานะของครูดูบ้างนะคะ ว่าเมื่อนักเรียนส่งงานที่เป็นงานมาแล้วนะคะ จะมีลักษณะเป็นแบบไหนนะคะ ก็จะอยู่ในงานชิ้นนี้นะคะ ภาระงาน จะมีคนส่งมาแล้วนะคะ หนึ่งคนนะคะ คลิกเข้าไปดู ก็จะเห็นได้ว่ามีคนส่งไฟล์นี้มานะคะ มีแนบเอกสารมาสองไฟล์ คราวนี้พอเวลาคุณครูจะให้คะแนนนะคะ คุณครูก็ไปที่เกณฑ์การให้คะแนนนะคะ โดยการคลิกที่ชื่อของนักเรียนที่ต้องการจะให้คะแนนนะคะ แล้วก็คลิกที่เกณฑ์การให้คะแนนเลยนะคะ ว่าจะให้คะแนนเท่าไหร่ คุณครูให้คะแนนนักเรียนเสร็จแล้วนะคะ คุณครูก็ต้องส่งคะแนนคืนกลับไปให้นักเรียนรับทราบนะคะ แล้วก็อาจจะมีคอมเมนต์ให้กับนักเรียนนะคะ แล้วก็กดส่งคืน คราวนี้ไปดูในสถานะของผู้เรียนนะ เมื่อได้งานกลับคืนมาแล้วนะคะ จะเห็นเป็นอย่างไรนะคะ ก็จะเห็นคะแนนนะคะ ว่ามีคะแนนทั้งหมดเต็ม ยี่สิบ คะแนนเลยนะคะ มีคำคอมเมนต์จากคุณครูมาด้วยนะคะ นักเรียนก็จะได้เห็นคะแนนของตัวเอง ได้เห็นผลการตรวจของคุณครู เมื่อคุณครูกลับมาหน้าคะแนนจะเห็นผลรวมของคะแนนที่ได้จากการตรวจให้คะแนนนักเรียนในแต่ละคนนะคะ คนไหนที่ยังไม่ส่งก็ยังไม่มีคะแนนขึ้นให้ ที่สำคัญจะลืมไม่ได้เลยนะคะ เมื่อคุณครูให้คะแนนนักเรียนแล้วนะคะ คุณครูต้องกดส่งคืนคะแนนให้กับนักเรียนเพื่อที่จะให้นักเรียนได้ทราบคะแนน แล้วก็ได้เป็นการเก็บคะแนนนะคะ ต้องมีการส่งคืนคะแนนให้กับนักเรียนด้วยนะคะ ส่งผลให้กับนักเรียนได้ทราบนะคะ ว่านักเรียนได้คะแนนเท่าไหร่และได้มีการต้องแก้ไขอย่างไรนะคะ ในแท็บคะแนนของคุณครูนะคะ ก็จะเห็นคะแนนของแต่ละช่องของแต่ละคนนะคะ ว่าถ้ายังไม่ส่งเอกสารก็จะขึ้นว่ายังไม่ส่งนะคะ แบบนี้นะคะ ก็จะเป็นการ สรุปให้คุณครูได้ทราบผลของคะแนนของแต่ละคนเลยนะคะ ค่ะจบแล้วนะคะสำหรับการตรวจและการให้คะแนนใน Google Classroom นะคะ ในหัวข้อต่อไปนะเราจะมาเรียนรู้การให้นักเรียนเข้าห้องเรียนใน Google Classroom นะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ